หลายคนอาจหลงลืมไปว่าเกมนี้มีอยู่ใน PlayStation Store กันแล้ว เพราะในเดือนกันยายนนี้ PlayStation Plus เล่นแจกเกมที่สนุกสนุกทั้งนั้น และคนที่มีเครื่อง PlayStation 4 หรือ PlayStation 5 ก็มีเกมแอคชั่นสุดมันให้ได้เล่นกันอีกแล้ว กับ F.I.S.T Forged In Shadow Torch กับเจ้ากระต่ายกำปั้นเหล็ก ให้ได้เล่นกันก่อนบน PS Store เกมนี้เป็นเกมจากทีมผู้พัฒนา TiGames ชื่อเต็มๆก็คือเซี่ยงไฮ้ TiGames Network Technology Limited ผู้พัฒนาสัญชาติจีน ร่วมกับ Bilibili ยักษ์ใหญ่ด้านสื่อวิดีโอออนไลน์จากจีนเช่นกัน ในตัวเกมนั้นเราจะได้รับบทเป็นเจ้ากระต่าย ที่มีอาวุธหลักคือกำปั้นเหล็ก ออกตะลุยในเมือง Torch City ที่ถูก Robotic Legion ได้เข้ามาครอบงำ ในตัวเกมเป็นสไตล์ Metroidvania และกลิ่นอายฉากตัวเมืองต่างๆ ได้ใช้การออกแบบลักษณะ dieselpunk และจุดเด่นของตัวเกมเลย ก็คือการเข้าทำโจมตีที่พลิ้วไหวแบบต่อเนื่อง ที่ในตัวเกมนี้ใช้ระบบ Arcade Combat System ได้อย่างลื่นไหล นอกจากจะใช้กำปั้นเหล็กยักษ์ได้แล้ว ยังมีอาวุธอื่นๆอีก เช่น สว่าน และแส้เรียกว่าค่ายเกมจากจีนค่ายนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว กับการใช้ Unreal Engine 4 ในการพัฒนา และคะแนนรีวิวจากหลายๆสำนักก็ออกมากันแล้ว ก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว พร้อมสนุกกันได้แล้วบน PlayStation 4 และ 5 และก็ทาง Steam ส่วนทางแพลตฟอร์มอื่นนั้น ก็ต้องลุ้นกันสักนิด และนี่คือเกมจากผู้พัฒนาสัญชาติจีนอีกเกม ที่เริ่มทยอยออกมาโลดเล่นบนเครื่องเกม PlayStation ในปลายปีนี้ และอีกต่อไปก็คงเชื่อว่าจะมีเกมฝั่งประเทศจีนออกมาเยอะอย่างแน่นอน กับการร่วมมือกันจาก Sony Interactive Entertainment ที่เคยได้รายงานข่าวให้เพื่อนๆได้ทราบกัน และถ้าหากใครชอบเกมแนวแอคชั่นมันๆ ภาพสวยๆ แบบนี้ ก็อย่าลืมไปสัมผัสกันได้แล้วกับ F.I.S.T Forged In Shadow Torch สวัสดีครับ
PlayStation.